สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็ส่งงานโมคอส DBX แท้นะครับ DBX หน้าขาว DBX แท้นะครับนะ ดูว่าแท้ไม่แท้ดูยังไงเขาบอกว่าดูที่สติกเกอร์มหาจักรนะครับ ว่าแท้ไหมนะครับ อ่า ว่าแท้หรือเปล่านะครับ ดูที่สติกเกอร์มหาจักรนะครับ ว่าแท้ไหม นะครับ แล้วก็ดูภายในเครื่องนั่นแหละนะครับผมนะ ดู ในเครื่องนะครับนะ แล้วก็ดู volume มีตัว T ไหมข้างในนี่ นะครับ แล้วที่สังเกตง่ายที่สุดเลยคือน็อตนะครับน็อตหกเหลี่ยมด้านหน้า แล้วก็น็อตด้านหลังเครื่องนะครับนะน็อตด้านหลังเครื่อง จะไม่เหมือนไทยบ้านเขาหรอกนะครับหกเหลี่ยมก็จะเป็นหกเหลี่ยมใหญ่ๆนะครับน็อตตัวขันข้างก็จะเป็นน็อตใหญ่ๆนะครับน็อตขันแจ็คด้านหลังก็จะเป็นน็อตแบบ ตัวเล็กๆ ต้องใช้ไขควงเล็กแฉกเล็กขันถึงจะขันได้นี่ นี่ตรงนี้ เล็กๆนะครับผมนะพวกนี้ก็จะดูใหญ่ ๆ นะครับ อ่า ดูง่ายนะครับ ดูน็อตนะครับอ่านะครับผมมาฟังเสียงกันนะครับ ใครสนใจส่งมาโมก็ส่งมาได้นะครับนะค่าใช้จ่าย หนึ่งพัน บาทรวมค่าส่งกลับนะครับนะแบบโอนเงินปลายทางบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย อันนี้ส่งมาจากจังหวัดอำเภอชะอวดนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ลูกค้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำนะครับ หลายเครื่องแล้วท่านนี้นะครับอ่ะฟังเสียงกัน อ่ะเสียเวลานะครับ ฟังเสียงฟังเสียงนะครับ ใครสนใจก็สามารถโทรสอบถามได้นะครับนะ หรือจะซื้อคอร์สพร้อมโมก็ได้นะครับผมนะ อันนี้เป็นมหาจักรแท้เสียงเขาดีจริงๆนะ ผมว่าก็สมราคาที่มันหลายแพงนั่นแหละ แต่ว่าก็โมแล้วก็เสียงดีกว่าเดิมนะ เป็นคอร์สสามทางแต่ผมทดสอบเป็นสองทางให้ชมกันเนาะ เราลองฝั่งนี้ดูก่อน เสียงกลางคือใสแล้วก็หนานะครับ ใสแล้วก็หนามาก เบสครับ อ่านะครับ เสียงดีนะครับ เบียดหนาหนักแน่นนะครับนะ เสียงพัดลม power amp หนังโดนสายไฟ power amp ผมใช้ตัวนี้นะครับในการ test นะครับ เปิดไว้ที่ สิบสองนาฬิกานะครับผมนะ ต่อจากกล่องบลูทูธเข้ามาที่คอร์สเลย เสียงดีสมราคาเขานั่นแหละมหาจักรน่าซื้อนะครับ แต่ลูกค้าต้องดูด้วยนะ ถ้าจะซื้อของแท้นะต้องดูให้ดีๆเด้อนะครับ สติกเกอร์มหาจักรมีก๊อปได้นะครับ ต้องดูหลายๆส่วนผสมผสานกันนะครับผม โอ้ เสียงดีครับผม ตั้งแต่โมคอสมหาจักรมาส่วนมากผมเคยโมแต่หน้าดำเนาะหน้าดำเนี่ยจะของของปลอมเยอะ ถ้าเป็นคอร์ส DBX แท้นะครับ หน้าดำเนี่ยจะของปลอมเยอะ เท่าที่ลองมาหน้าขาวเสียงดีกว่านะครับสำหรับ DBX แท้นะครับ โมก็เสียงดีกว่า เดิมๆก็เสียงดีกว่านะครับนี่นะครับ เสียงจัดจ้านครับ โอ้ไม่แปลกใจหรอกทำไมเขาใช้กันนะเสียงดี ให้เสียงที่ดีมากนะครับผมนะ โอ้ยเสียงพัดลมขยายครับผม อ่ะ ก็ช่วงนี้ก็จะ หมุนอุ้ยปุ้ยจักหน่อยครับผม <laughs> ตัวทำงานงานเยอะมากนะครับ แล้วก็ต้องเคลียร์งานด้วยพอดีผมจะย้าย นะครับ ย้ายที่ซ่อมนะครับ ไปอีกที่หนึ่งนะครับผมอ่ะ เคลียร์งานซ่อมช่วงนี้งานซ่อมก็เยอะงานอะไรก็เยอะไปหมดเลยนะครับผมนะขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับอ่ะมา test ฝั่งนี้ดู เสียงดังไหมเปิด power amp ดูนะครับผม โอ้เสียงดีครับเสียงดี อันนี้เสียงพัดลมนะครับ เสียงพัดลมขยายนะครับ โอ้ดังดีอีหลีครับผม นะ คือคอร์สแท้เขาดังดีจริงๆนะของของก๊อปของอะไรของจีนของอะไรข้างนอกนะไม่มียี่ห้อก็ดังดีนะ แต่ว่าถ้าเราฟังรายละเอียดเสียงอะไรต่างๆนี่ผมว่า โอ้มหาจักรของเขาสุดยอดจริงๆนะ <laughs> เสียว่าได้ไปซื้อมาใส่เดี๋ยวบัดนี้ เออเสียงดีเดี๋ยวบัดนี้ เสียงดีเสียงดีนะครับ ใครสนใจส่งมาโมก็ส่งได้นะครับ ส่งได้ทุกยี่ห้อไม่ว่าจะเป็นคอร์สยี่ห้ออะไรก็ ส่งมาได้นะครับผมนะส่งมาได้นะครับนะ ก็เบอร์โทรด้านด้านล่างเลยนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 เก้า หนึ่ง หก เก้า เก้า หรือ add ไลน์มาได้นะครับผมนะโมได้ทั้ง อี คิว อี คิว ค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่อ่าห้าร้อยเออไม่ใช่ หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อี คิว หกร้อยห้าสิบ บาท รวมค่าส่งกลับแล้วนะครับนะ อี คิว สำหรับ อี คิว นะครับผมแต่คอร์สอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับนะรวมค่าค่าส่งกลับแล้วนะครับ แต่ถ้าท่านให้เก็บปลายทางก็บวกเพิ่มอีกร้อยหนึ่งนะครับสำหรับ อี คิว ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ เสียงมันจะสดใสขึ้นมาทันทีเลยนะครับผมนะสำหรับเดี๋ยวผมกำลังหาซาวหมอลำอยู่ไม่รู้จะเอาซาวตัวไหนเอ้ามาส่งของพอดี โอเค เจอกันคลิปหน้าครับผม